วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก by อาเพียวบอลเต็งนะครับ ก็สวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube นะครับของอาเพียวบอลเต็งกันทุกท่านด้วยนะครับโดยวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับโปรเจกต์บอลเต็งวันละตัวของเรานะครับที่หยิบเนื้อเน้นเนื้อนะครับคัดมาฝากให้กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของเรานะครับโดยวันนี้นะครับจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะพบกับทีมชาติเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับทั้งคู่จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับแต่ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เกมกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวบอลเต็งของเรากันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆประจำวันของเรานะครับที่จะคัดมาฝากให้กับสมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube ของเรานะครับส่วนวันนี้นะครับเราไปดูผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเมื่อคืนนี้นะครับที่ผมได้เข้าไปลงบินไว้ให้นะครับสามบินนะครับก็ถือว่าบวกลบนะครับยังกำไรอยู่นิดหน่อยนะครับยังไม่ขาดทุนนะครับสำหรับบอลเต็งของเราเมื่อคืนนะครับโดยสามบินนะครับเข้าหนึ่งนะครับยกหนึ่งแล้วก็ตายอีกหนึ่งนะครับก็บวกลบเรียบร้อยนะครับถือว่ายังได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมาลุยกันใหม่นะครับก็มีคู่เน้นๆเนื้อๆนะครับมาฝากให้กับเพื่อนๆสมาชิกกันอีกเช่นเคยแน่นอนในวันนี้นะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่าอาเพียวนะครับตัว วี ไอ พี เต็งอะไรนะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็ถ้าไม่อยากพลาดนะครับแนวทางบอลเต็งประจำวันของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันได้เลยนะครับก็สำหรับกลุ่มเรานะครับเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บรายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่เป็นสมาชิกกับทางเรานะครับก็สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพของเรากันได้แล้วนะครับท่านใดนะครับที่อยากบวกไปด้วยกันนะครับหรือยังกดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่มของเราตอนนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วตามทุกวันนะครับบวกกับสมาชิกทุกท่านนะครับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับสรุปผลสิ้นเดือนสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับท่านใดนะครับที่ไม่เชื่อนะครับสามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาสอบถามการเข้ากลุ่มของเรากันได้เลยนะครับจะได้รู้นะครับว่าเรากดจริงๆนะครับโชว์บิลกันจริงๆนะครับไม่ได้มโนแน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันได้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับ โดยคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะพบกับทีมชาติเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับจะอยู่ในกลุ่ม C นะครับที่หนึ่งของกลุ่มก็เป็นอังกฤษนะครับสองนัดมีหกคะแนนนะครับส่วนที่สองเป็นเช็กนะครับสองนัดมีสามคะแนนนะครับที่สามที่สี่เป็นเยอรมันกับอิสราเอลนะครับสองนัดนะครับมีเพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับในกลุ่มนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับทางด้านเช็กกับอังกฤษนะครับผมมองว่าน่าจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับโดยวันนี้นะครับถ้าอังกฤษนะครับไม่แพ้เยอรมันนะครับแล้วทางด้านเช็กนะครับไม่แพ้อิสราเอลนะครับอันดับตารางคะแนนจะไม่เปลี่ยนนะครับจะเป็นอังกฤษกับเช็กนะครับที่จะผ่านรอบต่อไปนะครับก็โอกาสอยู่ในมือของพวกเขาแล้วนะครับสำหรับอังกฤษกับเช็กในวันนี้นะครับเรามาดูผลงานทางด้านอังกฤษกันก่อนนะครับสำหรับอังกฤษนะครับสองนัดในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ลงเตะไปนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองนัดนะครับเอาชนะเช็ก สองศูนย์ นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเอาชนะอิสราเอล สองศูนย์ นะครับก็คว้ามาได้หกคะแนนเต็มจากสองนัดนะครับส่วนทางด้านห้านัดหลังสุดของอังกฤษนะครับพวกเขาสามารถทำเงินไปได้สามนัดนะครับแล้วก็เสียไปเพียงสองนัดเท่านั้นนะครับก็ช่วงหลังก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำเงินค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนทางด้านเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับเช็ก สองหนึ่ง นะครับห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวนะครับเสมอไปสามนัดแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งนัดนะครับโดยห้านัดหลังนะครับทางด้านเยอรมันนะครับหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะครับส่วนห้านัดหลังของเยอรมันนี้นะครับต้องบอกว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับโดยสามารถทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วเสียไปถึงสี่นัดด้วยกันนะครับก็ถ้าใครนะครับที่ลงทุนกับเยอรมันในช่วงห้านัดหลังสุดนะครับก็โดนไปถึงสี่นัดเลยนะครับแล้วสำหรับผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับนัดล่าสุดเป็นอังกฤษนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับเรียกได้ว่าทำได้สูสีกันเลยนะครับโดยอังกฤษเอาชนะไปได้สองนัดนะครับเยอรมันเอาชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วสำหรับทางด้านผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านทีมชาติอังกฤษนะครับสามารถทำเงินจากเยอรมันไปได้สามนัดนะครับเยอรมันทำเงินจากอังกฤษไปได้เพียงสองนัดเท่านั้นนะครับสามนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็เป็นการออกสกอร์สูงไปด้วยกันทั้งสามนัดรวดนะครับก็เจอกันทีไรนะครับยิงประตูกันค่อนข้างเยอะตลอดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับส่วนคู่นี้นะครับเรทราคาที่เปิดออกมาในวันนี้นะครับเปิดออกมาอยู่ที่ราคาเสมอนะครับราคาไหลล่วงหน้านะครับตอนนี้ไหลมาให้อังกฤษต่ออยู่ที่ราคาปอนด์นะครับส่วน over กับ under นะครับเปิดอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีกันมากในเรทหนึ่งคูณสองนะครับโดยอังกฤษนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดห้า เท่านะครับส่วนเยอรมันนะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ สอง จุดสี่ เท่านะครับก็สำหรับทางด้านเรทราคาหนึ่งคูณสองนะครับต้องบอกว่าจ่ายออกมาได้ค่อนข้างสูสีกันมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับโดยวันนี้นะครับถ้าทางด้านเยอรมันนะครับไม่สามารถเอาชนะอังกฤษไปได้นะครับพวกเขาจะตกรอบทันทีนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับเยอรมันคว้าสามคะแนนจากอังกฤษไปได้นะครับพวกเขาก็ยังไม่เข้ารอบอยู่ดีนะครับต้องไปลุ้นให้ทางด้านเช็กนะครับไม่ชนะทางด้านอิสราเอลนะครับหรือให้ทางด้านอิสราเอลชนะเช็กนะครับทางด้านเยอรมันนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับแต่พวกเขาต้องยิงประตูให้ได้มากกว่าทางด้านเช็กนะครับเพราะตอนนี้นะครับลูกได้เสียของทั้งคู่เท่ากันเลยนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับทางด้านเยอรมันนะครับมาจัดเต็มให้กับอังกฤษแน่นอนนะครับเพื่อคว้าสามคะแนนให้ได้นะครับแล้ววันนี้นะครับทางด้านอังกฤษนะครับพวกเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับเพราะยังไงก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับอาจจะมีการโรเตชันนักเตะบางตำแหน่งนะครับที่ยังไม่เคยได้ลงนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับถ้าเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับก็ต้องไปทางด้านเยอรมนีนะครับเพราะต้องการสามคะแนนสำคัญนะครับเพื่อลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับโดยสำหรับเรทราคาเสมอแบบนี้นะครับผมขอวัดไปทางด้านทีมชาติเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ราคาเสมอนะครับอย่างเต็มที่นะครับผมมองว่ายังไงวันนี้เยอรมันไม่แพ้ทางด้านอังกฤษนะครับน่าจะออกไปที่ผลเสมอนะครับหรือไม่นะครับถ้าชนะกันนะครับน่าจะเป็นการเฉือนชนะกันไปที่ลูกเดียวนะครับคู่นี้นะครับอาเพียวขอชี้ไปทางด้านทีมชาติเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ราคาเสมอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบยกมาวิเคราะห์ให้นะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนกันทุกคนนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็งประจำวันของเรานะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็สำหรับตัวเต็ง วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับผมจะรอดูราคาช่วงเย็นให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบินให้กับสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับสำหรับตัวเต็งนะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับคัดเน้นๆเนื้อๆนะครับมาฝากให้กับสมาชิกกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี ไอ พี ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจอยากบวกไปด้วยกันนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับทางเรากันได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ